สวัสดีค่ะก็ค่ะที่ปรึกษาการขายโตโยต้าสุวรรณภูมิสาขาเพชรเกษม 81/3 นะคะ วันนี้จะพาชมเป็น Revo Smart Cab รุ่น ZEDITION กันบ้างนะคะ รุ่นที่พาชมเนี่ยจะเป็นรุ่น Entry Standard ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นของ Revo Smart Cab ZEDITION เลย ราคารุ่นเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ เรามีให้เลือกด้วยกัน4สีก็คือมีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีเทาดำแล้วก็สีดำถ้าเป็นสีขาวราคาจะลดลงจากปกติอีก 7,000 เหมือนเดิมนะคะโอเคเดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะนี่เลย Revo 2.4 Entry Standard รุ่น ZEDITION นะคะ สังเกตดูง่ายๆเลยด้านหน้าจะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ Entry เนี่ยมันจะมี Entry Standard กับ Entry เฉยๆนะคะเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเป็น Entry Standard กระจังหน้าจะเป็นสีดำหมดเลยถ้าเป็น Entry ด้านกระจังหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็ถ้าเป็น Entry Standard ไม่มีโป่งล้อถ้าเป็น Entry จะมีโป่งล้อเพิ่มเข้ามาราคาจะเพิ่มจาก Entry Standard อีก 15,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูไฟค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะมาพร้อมด้วยไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย มีคิ้วไฟตัดหมอกมาให้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าท่านไหนอยากได้ไฟตัดหมอกก็คือสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ เครื่องยนต์จะเป็น 2,400 cc 4 สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรเป็นเกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็ระบบหัวฉีดก็จะเป็นระบบหัวฉีดแบบ IR ช่วยประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.4 กิโลลิตรนะคะ ล้อนี้เท่มากๆเลยนะคะเป็นล้อแต่งนะคะล้อเดิมเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขอบ 15 ล้อนี้แต่งตามคำ request ของลูกค้าจะอยู่ที่ 25550 ขอบ 18 นะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากได้ล้อสเปคแบบไหนขอบเท่าไหร่อะไรยังไงก็สามารถ request กันเข้ามาได้นะคะ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะปรับด้วยไฟฟ้าแต่ไม่สามารถพับและเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะคะ มือจับจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถค่ะ โครงสร้างรถก็เป็นแบบโครงสร้าง GOA นะคะช่วยซับแรงกระแทกเมื่อเกิดการชนนะคะความปลอดภัยแน่นหนาโครงสร้างแน่นหนานะคะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะคะน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะบรรจุได้ 80 ลิตรค่ะ ในส่วนของระบบช่วงล่างนะคะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแหนบอะไรนะคะถ้าเป็นรุ่น ZEDITION มันเหมาะกับสภาพการใช้งานอยู่แล้วนะคะคงทนคือมันดีอยู่แล้วอะค่ะเขาก็เลยใช้แหนบ5แผ่นเหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะคะ สติกเกอร์ ZEDITION โคมไฟท้ายยังคงมองใหญ่เห็นชัดเจนเหมือนเดิมหลอดไฟจะเป็นหลอดไส้นะคะ แล้วก็มีมือเปิดด้านฝาท้ายนะคะมีไฟเบรกดวงที่3ไฟเบรกดวงที่3จะเป็นแบบ LED ค่ะ มาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยเป็นระบบเบรก ABS นะคะช่วยป้องกันล้อล็อกแล้วก็ระบบ EBD ช่วยกระจายแรงเบรกค่ะ เดี๋ยวไปดูการตกแต่งภายในกันบ้าง ระบบกุญแจมีระบบการเตือนโจรกรรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยเดี๋ยวจะเปิดฝั่งผู้โดยสารให้ดูค่ะ เปิดช่องแคบให้ดู นี่ เปิด ได้อย่างกว้างขวางนะคะ เข้าไปนั่งได้สะดวกสบายนะคะ นี่เลยภายในก็คือเป็นโทนสีดำนะคะ ให้ลูกค้ามองชัดๆโอเค ขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะคะ แผงประตูตกแต่งด้วยบุผ้านะคะแผงควบคุมก็จะเป็นสีดำด้าน นะคะพวงมาลัยก็เป็นแบบ power ผ่อนแรงนะคะแล้วก็มาตรวัดอะค่ะจะเป็นแบบนี้เลยถ้าเป็นรุ่นมิดขึ้นไปมาตรวัดจะเป็นแบบเรืองแสง มาพร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะก็รองรับ Apple CarPlay Bluetooth นะคะฟังเพลงความบันเทิงแอปพลิเคชันที่เพิ่มความสะดวกสบายขณะขับรถให้ก็คือสามารถสั่งงานผ่านหน้าจอได้เลยแล้วก็ระบบ T-Connect Telematics นะคะก็มีพร้อมมาให้นะคะเป็นบริการที่เชื่อมต่อกับศูนย์บริการของ Toyota นะคะก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเสมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ดู แผงบังแดดไม่มีกระจกนะคะ แล้วก็มีทางด้านฝั่งผู้โดยสาร มีไฟส่องภายในห้องโดยสารให้ นะคะ นี่ก็ใส่แว่นนะคะ เบาะภายในก็เป็นเบาะผ้าแล้วก็เดินด้ายสีขาวนะคะ โทนภายในจะเป็นสีดำหมดเลยแอร์แบ็กจะมี3ลูกนะคะจะมีที่พวงมาลัยใต้เข่าแล้วก็ด้านซ้ายค่ะ ขออนุญาตลงไปแจ้งแคมเปญพิเศษพิเศษ โอเค รถรุ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะใครอยากได้ไป สร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ยก็แนะนำรุ่นนี้เลยหรือจะเป็นใช้สำหรับบรรทุกของนะคะคงทนแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ แคมเปญนะคะ เหมือนเดิมก็มาต้องมีแคมเปญพิเศษให้ลูกค้าแน่นอนออกรถ 800 เหมือนเดิมนะคะ ย้ำแคมเปญกันอีกครั้งหนึ่งลูกค้าที่จะใช้สิทธิ์ออกรถ 800 นะคะ เงื่อนไขหลักเลย 1 คุณต้องเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้ามีสำเนารถเกิน 3 ปีนะคะ จะเป็นรถที่ใช้ชื่อของคุณพ่อคุณแม่บุตรหรือสามีภรรยาก็ได้ 2 ก็คือเป็นพนักงานบริ2ก็คือเป็นลูกค้าใช้รถยี่ห้ออื่น ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ครอบครองรถเกิน 3 ปี แต่ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่น ต้องเป็นชื่อของตัวเองเท่านั้นโอนสิทธิ์ไม่ได้นะคะ 3 จะเป็นพนักงานบริษัทที่อายุงานเกิน 3 ปีนะคะ ใช้สิทธิ์ออกรถ 800 กับเราได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็หมายเหตุเอาไว้นิดนึงก็คือ รายได้เนี่ยต้อง cover กับค่างวดด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องไม่มีประวัติติดเครดิตบูโรด้วยนะคะ หรือใครไม่แน่ใจอะไรยังไงก็สามารถโทรมาปรึกษากับก็ได้เลยนะคะ เบอร์โทรก็จะทิ้งเอาไว้ให้ที่หน้าคลิปเลยนะคะ โทรหาก็ไม่ทันก็โทรหาคุณนุ้ยค่ะ เรารอบริการให้ลูกค้าทุกท่านได้อยู่แล้วนะคะ อย่าลืมว่าถ้าอยากได้ล้อสวยๆแบบนี้ หรืออยากได้แคมเปญแบบไหนนะคะ โทรมาเช็คแคมเปญโทรมาปรึกษากับเราก่อนได้เพราะว่าแคมเปญ1แคมเปญ อาจจะใช้ไม่ได้กับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าบางท่านอาจจะได้แคมเปญอย่างอื่นยังไงก็โทรมาคุยกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนน่าสนใจก็จะมา present ผ่านคลิปนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันอีกรอบนึงค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ